อุบายวิธีแก้เจ้าของไม่คิดขึ้นไม่ได้ นี่ผมเป็นกังวลวิตกกังวลของหมู่เพื่อนด้วยความคิดความ อ่านอะไรต่ออะไรนี่ มันอืดอาด ภายในจิตใจมันก่อนอย่างนั้นนะถ้าสิ่งที่มันชอบมันเร็ว มองไม่ทัน สติสตังยังไม่มี เพราะไม่คิดไม่ตั้งให้มี เราจะหวังเอามรรคผลนิพพานที่ไหน พอมองดูภาพมันก็เห็นแล้วช่องโหว่ ถ้าเป็นนักมวยแล้วตายตายมองเห็นปั๊บพอพูดออกมากิริยาการอะไรแสดงมามันเปิดเปิดเปิดให้เห็นที่เขาความบกพร่อง แสดงเรื่องสติปัญญาทั้งนั้น จี้กันอยู่ขนาดนี้มันยังเป็นที่ว่าไง แล้วออกไปอยู่ด้วยลำพัง ด้วยแล้วมันจะเป็นยังไงอีก มันก็บอกอยู่ชัดๆในปัจจุบันที่เห็นกันอย่างนี้ดูกันอย่างนี้ นี่ที่ถึงจบขโมยกับเพื่อน อ๋อจริงเอาจังนี่ พูดนี่พูดด้วยความมั่นใจด้วย พูดด้วยความแน่ใจมั่นใจ พูดด้วยความจริงใจต่อหมู่คณะทุกๆรูปที่มานี้ การรับ พระเณรไว้เรารับด้วยเหตุด้วยผล เมื่อรับไว้แล้วเหตุผลเป็นยังไงก็จะต้องดำเนินตามหลักเหตุผลนั้นไม่ลดละ เอาจริงเอาจังทุกสิ่งทุกอย่างทั้งการรวมแนะนำสั่งสอนดูด่าว่ากล่าวเป็นเรื่องความจริงด้วยธรรมทั้งนั้น ไม่มีโลกเข้ามาแฝงเราเชื่อ ในหัวใจนี้แม้จะมีกิเลสกองเท่าภูเขาก็เถอะ มันไม่แสดงเราก็ทราบว่ามันไม่แสดงตอนที่มันมันแสดงเราก็ทราบแสดงมากน้อยเราก็ทราบ มันไม่มันมันไม่แสดงก็ทราบ ถึงว่าเชื่อ ในหมู่เพื่อนมาปฏิบัติ ก็เห็นความสำคัญของตนและเจตนาที่มาเพื่อครูบาอาจารย์ เพื่อครูบาอาจารย์คือเพื่ออะไรก็เพื่อการรับการอบรม แล้วถึงมา การกลัวไม่มีเหตุมีผลเราก็ดูไม่ได้ เราเคยกลัวมาแล้ว กล้าไม่มีเหตุมีผลก็ดูไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่ใช่ธรรม กลัวให้มีเหตุมีผลกล้าให้มีเหตุมีผล ทุกสิ่งทุกอย่างให้มีหลักธรรม ที่พร้อมด้วยเหตุผลแล้ว นั่นแหละออกแสดงอยู่กับสิ่งนั้น ถึงถูกต้อง พยายามปฏิบัติตน อย่าลดละความภาคเพียรสติเป็นของสำคัญเคยพูดเสมอย้ำแล้วย้ำเล่า มันก็บอกว่าอย่างถึงใจผู้ปฏิบัติต้องถึงใจถ้าไม่ไม่ใช่ปฏิบัติแต่ว่าเรียนมันก็อย่างว่าเราเคยเรียนมาแล้วสอบ จนเป็นมหาก็เคยเรียนอยู่แล้ว มันก็ไม่ถึงใจนะ ตอนไม่ถึงใจมันไม่ถึง เพราะว่าของพระเจ้าที่เราเรียนไปเป็นพุทธพจน์เช่นบาลี ในคาถาบาลีเรียกว่าพุทธพจน์มันก็ไม่ถึงใจ สติสัมบัติปัตถิยา สติจำต้องปรารถนาในที่ทั้งปวงมันว่างั้นนะ ผู้ปฏิบัติเพื่อแก้กิเลสแปลอย่างนี้มันไม่ถึงใจ สติสัมปชัญญะ อย่าเผลอสติ ถ้าไม่อยากตายว่างั้นเลยขึ้นเวทีเอาสิ เราต้องเทียบเหมือนขึ้นเวที เผลอไม่ได้ตาย ถูกนอก นี่กิเลสมันจะเล่นเมื่อไหร่มันนอกสัตว์โลกนี้ชิบหายวายป่วง ตายกองกันอยู่ในโลกธาตุนี้มันไปตายเหนือโลกนี้ไปไหน มันไม่มีตายกองกันอยู่ในนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ถูกนอกของกิเลสเลย เราไม่เห็นโทษของมันแล้วจะเห็นคุณค่าของธรรมได้ยังไง ทั้งการปฏิบัตินี้เพื่อให้ เห็นทั้งสองอย่างนี้ ถ้ามีธรรมขึ้นมามันก็มีคู่แข่ง ถ้ามีแต่กิเลสล้วนๆอะไรก็ดีไปหมดเพราะไม่เคยเห็นของดี มาตั้งแต่ดั้งเดิม ของดีคือธรรม เกิดก็เกิดกับกิเลสมาก็มากับกิเลสมาเกิดถ้ากิเลสไม่มีมาเกิดไม่ได้ปฏิสนธิวิญญาณปฏิสนธิวิญญาณคือ ความเข้ามาเกิดขึ้นมามันเกิดได้ยังไงไม่ไม่ไม่มีสิ่งผลักดันให้มาเกิด นั่นเชื่อแล้วนั่นเชื่อทางภาคภาคปฏิบัติเราอย่าเชื่อแบบงูปลาปลาให้ค้นการปฏิบัติขึ้นมาให้เห็นความจริงแล้วเชื่อ สามโลกธาตุจะมาคัดค้านก็ไม่สนใจเพราะไม่มีอะไรจริงยิ่งกว่า ธรรมว่างั้นเลย น้อมจริงมันจังอย่างนั้นเลย สติสติบอกอยู่แล้ว อยู่กับตัว เวลาจะใช้อะไรมันก็ง่าย มันพยายามอย่าถือว่าเป็นภาระ อันหนักเกินเหตุเกินผล ยกหมัดจะต่อยเขาก็หนักเวลาเขาต่อยมาสลบสลายตายไปนั้นมันหนักหรือไม่หนักถึงขนาดถึงสลบหรือตายคิดอย่างนั้น กิเลสมันต่อยสัตว์โลก นี้เรา ขุดค้นธรรมะของพระพุทธเจ้าขึ้นมา ด้วยการปฏิบัติของเรา ก็ควรทำให้ถึงใจอย่างนั้น ไม่มีอันใดและในโลกนี้จะเป็นความแน่นอนเป็นความตายใจ พอจะปรงจิตปรงใจให้รับความสุขความสบายได้อยู่ใครอยู่โลกไหนก็อยู่หรือว่าโลกสามโลกธาตุนี้ ต้องมีส่วนแห่งความทุกข์อยู่ด้วยกันทั้งนั้นเป็นแต่เพียงว่ามากน้อยต่างกันตามภูมิตามขั้นของจิต ของภูมิ กำเนิดที่เกิดในที่ต่างๆเพราะอำนาจของจิตภูมิของจิตนี่เหมือนกันพาให้ไปเป็น แม้ท้าวมหาพรหมมันก็ยังต้องมีทุกข์ เพราะกิเลสมันไม่เคยให้ความสุขแก่ผู้หนึ่งผู้ใดทั้งนั้นไม่ไม่เอียงกิเลสก็ไม่เอียง เสมอ สิ่งที่พาให้ทุกข์ก็คือกิเลสการแก้กิเลส มันจะทุกข์ยากลำบากขนาดไหน เราก็ทราบอยู่แล้ว ถอยไปทำไม ที่ปรงใจมีธรรม อย่างเดียว ที่ปรงใจลงได้เป็นของแน่นอนเอาให้เห็นค้นลงสติปัฏฐานสี่ มีอยู่ในร่างกายตรงนี้กายเนี่ยก็บอกร่างกายทั้งร่างนี้ หมดกองรูปคือกาย หนัง ห่อกระดูกอยู่นี่นี่เรียกว่า รูปประขันธ์ก็เรียกว่ากาย เวทนาความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากร่างกายและจิตใจ เวทนานอกเวทนาใน การปฏิบัติให้เอาถืออันนี้เป็นเวทนานอกเวทนา เวทนาโน่นนู่น ไกลเอาตรงนี้ จิตนอกจิตใน ทำเหมือนกัน ก็อยู่ที่นี่ จะจะทำก็สติปัฏฐานสี่แยกเป็นอาการเท่านั้นแหละความจริงแล้วเหมือนกันหมด พิจารณา ในสัจจะหรืออริหรือสติปัฏฐานมันก็อันเดียวกัน เพราะขันธ์อันเดียวกันนี้เกี่ยวกับจิตอันเดียวกันนี้เกี่ยวกับเรื่องของกิเลสของมรรคอันเดียวกันนี้ จะต้อง สู้กันอยู่ที่ตรงนี้เป็นสนามรบ เอาให้ดีให้จริงให้จัง ให้เห็นความรู้ความฉลาดให้เห็นความแปลกประหลาดภายในจิตใจเกิดขึ้นผู้ตั้งใจปฏิบัติตาม หลักพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนไว้และครูบาอาจารย์ ผู้ที่เข้าใจในแนวทางปฏิบัตินั้นอบรมสั่งสอนก็ยิ่งเป็นการแน่นอนประเดิมหลักไม่สงสัยแก่ผู้ฟัง เป็นที่แน่ใจแน่ใจเพราะท่านปฏิบัติไปแล้วด้วยผลได้รู้ไปแล้วอย่างไรด้วยการสอนจะผิดไปที่ไหน ผู้ปฏิบัติผู้มาอบรมก็เป็นที่แน่ใจนอนใจตายจะได้ แล้วก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยในการปฏิบัติ ลังเลสงสัยเป็นยังไงมรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหน กินสิ้นเขตสิ้นสมัยแล้วยังหมดเขตหมดสมัยแล้วยังไม่ต้องไปคิดให้เสียเวลา ถ้าลงสัจธรรมทั้งสี่มีอยู่นี้แล้วสติปัฏฐานสี่มีอยู่กับคนที่ยังเป็นๆอยู่เช่นเรานี่แล้ว เราก็คือผู้ทรงไว้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ หรือว่าอันนี้เป็นเรือนร่างแห่ง สติปัฏฐานสี่และสัจธรรมนั่นเองพูดง่ายๆกายนี้เป็นเรือนร่างจิตใจเป็นที่รองรับ สิ่งทั้งสี่นี้ วินาให้เห็นจริง เราอย่าไปสนใจกับอะไรอย่าเห็นว่าอะไรจะดียิ่งกว่าธรรม นี่แหละพิจารณาปฏิบัติแล้ว ถ้าจะพูดถึงเรื่องเทียบเคียงก็ไม่ทราบจะเทียบหรือไม่เทียบมันก็รู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างท่านอย่างนี้ อะไรผ่านเข้ามามันก็มีแต่เรื่อง กวนใจมีแต่เรื่องเขย่าก่อกวนวุ่นวายทั้งหมดไม่เห็นเป็นเรื่องสงบอะไรขึ้นมาพอจะ ให้เพลิดเพลินดิ้นรนกระวนกระวายไปกับสิ่งนั้น ให้ได้รับความสงบสุขเย็นใจเพราะความดิ้นรนไปกับสิ่งนั้น ผิดกันกับเรื่องความดิ้นรนเพื่ออรรถเพื่อธรรมเพื่อขวนขวาย ในอรรถในธรรมให้เข้าใจนี่อันนี้ ผิดกัน ปฏิบัติเพียงขั้นความสงบเท่านั้นมันก็สบายคนเราถ้าไม่มีความสงบเลยไม่สบายนะ ผ้าเหลืองก็ผ้าเหลืองหัวโล้นก็หัวโล้นเถอะเป็นพระก็พระเองก็เอง ไม่ผิดแปลกอะไรกับฆราวาสเขาจิตใจไม่ไม่มีความเย็น เรามาปฏิบัติธรรมเพื่อให้จิตใจมีความเยือกเย็นเป็นสุข ด้วยการรักษาใจการบังคับใจ ฟังดู การฝึกทรมานใจใจมันเป็นยังไงใจเป็นตัวพยศเวลานี้ ซึ่งอยู่ในภาวะที่จะต้องฝึกฝึกฝนทรมานกันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มสติกำลังความสามารถของสิ่งแต่ต่อสู้กับ ธรรมปฏิบัติให้มันจางไปจางไปจางไปอ่อนกำลังลงไปทางนี้มีกำลังมากขึ้นทางนั้นก็เหี่ยว แห้งไปโดยลำดับจิตใจมันสงบเอง เพราะปกติของใจมันไม่ดิ้นรนสิ่งที่พาให้จิตดิ้นมีต่างหากจิตจึงได้ดิ้นนี่นะ เนี่ย ทำเทียบกับจิตของท่านผู้บริสุทธิ์เลย เมื่อหมดสิ่งก่อควรแล้วมันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเข้ามากวนเลยก็มองเห็นแต่ขันธ์ห้าลิบยักลิบยักอยู่เท่านั้น มันก็ดิ้นอยู่ของมันตามภาษามัน เราจะว่ามันก็ได้ไม่ว่ามันก็ได้ไปเสกสรรมันสมมุติมันก็ได้ไม่สมมุติมันก็เป็นของมันอยู่นั่น เมื่อตามอันต่างจริงแล้วมันก็ไม่กระทบกระเทือนกัน แต่จิต ย้อนเข้ามาอยู่ตัวเองได้โดยลำดับไม่ต้องใช้กิริยามันก็เหมือนไม่โลกไม่มีขันไม่มี ทั้งทั้งที่นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่มันก็เหมือนไม่มีขันไม่มีโลกภายในร่างกาย คือภายในขันธ์ห้านี้ แล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องโลกนอกยิ่งไกล สิ่งนี้เป็นสิ่งสัมผัสสัมพันธ์กับใจอยู่แล้วเหตุใดมันจึงเหมือนไม่มีก็เพราะจิต ไม่ไปคิดไปปรุงว่ามันมี นะ จิตที่บริสุทธิ์แล้วเป็นอย่างนั้น อย่างเป็นสิ่งที่ชำระสะสางได้ฝึกฝนทรมานได้พระพุทธเจ้าจึงได้ ทรงสั่งสอนไว้พูดถึงเป็นสักขีพยาน พระโอวาทคำสอนพระเจ้าก่อนสาวกอรหันต์มีกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้าน มีตั้งแต่ผู้ฝึกฝนทรมานตนเองด้วยความตั้งใจและเป็นไปได้ตาม ความประสงค์เพราะโอวาทคำสอนพระเจ้านั่นแหละ เป็นเครื่อง ผลก็คือปรมังสุขขังเป็นที่ยอมรับ ด้วยความจริงไม่ใช่ยอมรับด้วยความเสกสรร ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ผมอยากให้หมู่เพื่อนได้รู้ได้เห็นความจริงทั้งหลายที่พยายามอบรมสั่งสอนเข้ามาเกี่ยวข้องกับสังคมนี้ตั้ง ยี่สิบกว่าปีแล้ว ก็รู้สึกอีกนะละอาใจแล้วทุกวันในธาตุขันธ์มันอ่อนเพลีย กำลังวังชาไม่เหมือนแต่ก่อนมีไปไหนก็ไม่อยากไปอยู่คนเดียวสบายสบายอยู่ มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันค่อยปล่อยออกมาแล้วทำให้เราคิดถึงเรื่องครูบาอาจารย์ที่มีอายุมากๆเจ็ดสิบแปดสิบเข้าไปแล้วโอ้ อย่างเราตอนนี้มันก็รู้สึกมันหดเข้ามาหดเข้ามา ความสงสารก็สงสารแต่เครื่องมือที่จะ สนองความสงสารเมตตานี่มันอ่อนลงไปทุกวัน นี่เป็นเหตุให้ พิจารณาถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลายอย่างเรามีอายุเพียงเท่านี้ก็เป็นแล้ว อยู่สบายสบายไป แล้วโรคอย่างมันเป็นอยู่นี่ก็เอาเป็นสิอย่างโรคหัวใจโรคหลังเนี่ยพอดีดผลกับจากหมู่เพื่อนแล้วมันเท่านั้นแหละ มันแน่ใจเลย มันมันไม่มีอะไรจะมากวน เป็นก็เป็นสิสัจธรรมเรื่องสัจธรรมตายก็ตายเรื่องสัจธรรม ก็เมื่อใจไม่ไปกังวลวุ่นวายกับมันแล้ว ใจก็ได้รับความสะดวกสบายในการปฏิบัติวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่สบายจากตนธาตุขันธ์ก็พักผ่อน การสบายสบายแล้วมันจะเป็นก็เป็นมันจะตายก็ตายที่ปฏิบัติรักษากันอยู่ตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงบัดนี้แล้วยังไม่ยอมฟังเสียงกันก็ไปแล้วสิ นั่นก็เท่านั้น เมื่อไม่มีความกังวลวุ่นวายอะไรจะสบายยิ่งกว่านั้นล่ะ เกี่ยวก็ ผู้คนญาติโยมพระเณรมาไก่จากไกลอะไรก็ต้องต้องรับไม่มีคนก็มีเรื่องมาให้เกี่ยวข้องนั่นน่ะ หนังสือ หมาย ยุ่งเรื่องนั้นเรื่องนี้มันมีแต่เรื่องทั้งนั้น อยู่ทั้งวันทั้งคืนธาตุขันธ์ ที่เป็นเครื่องมือก็ต้องใช้กันอยู่เรื่อยๆไม่สะดวกสบาย ก็ต้องฝืนกัน ในเวลาที่ควรฝืน โรคเหล่านี้มันก็เกิดมันเกิดเพราะสิ่งเกี่ยวข้องนั่นแหละเรารู้อยู่ แต่มีอะไรแล้วมันจะเป็นก็เป็นจะตายก็ตาย โลกก็คือ โลกทั่วๆไปนั่นเอง เมื่อมันทนไม่ไหวมันก็ตายของมันแตกของมัน ขอให้เรียนมันจบมันเถอะ ขอให้ปลงตกมันสบายนั่นแหละ พยายามปลงทั้งกิเลส ปลงกิเลสก็ปลงธาตุปลงขันธ์อันเดียวกันนั่นแหละ เพราะกิเลสเป็นผู้หมายธาตุยึดเหนี่ยวธาตุขันธ์อุปทานยึดมั่นถือมั่นในธาตุในขันธ์ พยายามแก้สิ ความเพียรอย่าลดละฉันอาหารเสร็จแล้ว ทำอะไรล้างบาตรล้างอะไรเรียบร้อยแล้วอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าอย่ามั่วสุมกัน มีธุระอะไรให้ไป หน้าที่ของตัวเอง นั่นคือนักปฏิบัติคุยเรื่องนั้นคุยเรื่องนี้ เสียเวลาเวลาหน้าที่การงานที่ควรจะปฏิบัติ ไปวันละเล็กละน้อยจะไปทุกวันทุกวันเลยไม่ได้เรื่อง อันนี้อย่าให้เห็น นี่ไม่เคยปฏิบัติมา มันจะออกปฏิบัติแม้แต่เรียนหนังสือก็ไม่เคยกังวลวุ่นวายกับใคร อยู่แล้วยิ่งออกปฏิบัติด้วยแล้วไม่มีเลย นั่งคุยอะไรกับใครนอกจากคุยเพื่อผลประโยชน์จริงๆเอานั่นไม่ถอยฟาดกี่ชั่วโมงก็เอา เพราะมันเป็นผลเป็นประโยชน์เช่นสนทนาธรรมะกันในทางภาคปฏิบัติผู้นั้น ปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนั้นมีความรู้ความเห็นอย่างนั้นนั่นนี่ คนนั้นปฏิบัติอย่างนั้นมีความรู้ความเห็นอย่างนั้นมีความรู้ความเห็นอันเป็นผล เกิดแปลกๆต่างๆกันมามันเป็นคติเครื่องพยุงจิตใจกันไม่น้อย ถ้าอย่างนั้นเพลินฟังเท่าไหร่ก็เพลิน นี่แหละภาคปฏิบัติก็คืองานอันหนึ่งของเราทำไมงานเรามี ด้วยการประพฤติปฏิบัติผลทำไมจะไม่มีได้ล่ะ เหตุกับผลเป็นของคู่เคียงกันมาแต่ไหนแต่ไรทำไมเราทำ มันจะไม่มีผลเมื่อเหตุเป็นไป สมควรจะ ผลจะพึงเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว แต่ความอ่อนแอ อืดอาดนานไม่เป็นทาน ตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยถ้าหากมันมีความความเหงามันนั่งไปมันจะเคลิบเคลิ้มจะ ทำให้ง่วงเหงานอนหรือเผลอสติสตังก็ลงเดินเนี่ยอุบายวิธีแก้เจ้าของ แต่นั่งมันก็หลับ มันเผลอไผลอะไรต่างๆต้องหาอุบายวิธีแก้ตัวเอง สติเป็นของสำคัญ ปัญญาเป็นอันดับต่อไป คือพยายาม พิจารณาร่างกายเรา พิจารณาร่างกายนอกไม่ผิด ขอให้พิจารณาเป็นธรรมเพื่อถอดถอนกิเลสเถิด อัจฉตาวาบหิทาวาเนี่ยท่านก็บอกภายในภายนอก ทั้งภายในภายนอก กายเยกายานุสีวิหารติ เวทนาเหมือนกันเวทนาในเวทนานอก เวทนาในเนี่ยหมายถึงสำหรับการปฏิบัติของเราเวทนาในหมายถึงจิตเวทนาเวทนานอกหมายถึงกายเวทนา เป็นอย่างนั้น การปฏิบัติทางกายกายนอกกายใน จะแยกไปนอกเช่นประชาเช่นเรื่องคนอื่นสัตว์อื่นก็ได้ แต่มันห่างไกลกันไป เวลามันเข้าได้หลักแล้วมันเข้ามานี่ กายในกายนอกมันมีอีกในการปฏิบัติ แต่ธรรมนี้เป็นธรรมขั้นสูง มันรู้ได้ชัดว่ากายในกายนอกก็อยู่กับตัวเราเอง เห็นที่แรกก็พิจารณากายร่างกายส่วนหยาบนี้จนเข้าใจรู้รู้จริงเห็นจริงแล้วปล่อยกายนี้แล้วมันเป็นภาพ นิมิตอันหนึ่งขึ้นมาปรุงเรื่องร่างกายนี่ปรุงขึ้นมาพับ กำหนดพิจารณาดับพับปรุงขึ้นมาพับดับพร้อมดับพร้อมมันก็เล่นอยู่กับนิมิต แห่งภาพของตนนั่นเองมันเป็นกายในไป ธรรมะมีขั้นสูง ผู้ปฏิบัติถ้าเข้าใจถ้าได้รู้ได้เห็นนี่เรียกเข้าใจเอง ถ้าพูดไม่เข้าใจพูดก็ทำให้งงเพราะงั้นเราจึงไม่เคยพูดกับหมู่เพื่อนในเรื่องอย่างนี้ แต่ถ้าไม่มีผู้ใดมาปฏิบัติแล้วมาพูดอย่างนั้นให้ฟังเลย เราจะพูดทันที เพราะบางอย่างพูดไม่เกิดประโยชน์ ก็ไม่ทราบจะพูดอะไรเพราะมันยังไม่ถึงขั้นที่ควรจะเกิดประโยชน์ ก็ต้องรอเอาไว้ ขั้นที่ขั้นที่ควรจะเกิดประโยชน์แล้วก็พูดเอง ถึงนาวันหนึ่งมันจะได้สักกี่เที่ยว กายนี่เราจะนับเอาเที่ยวนะให้นับให้เอาความเข้าใจ เที่ยวกรรมฐานอยู่ข้างบนข้างล่าง นี่ศีรษะลงไปพื้นเท้าพื้นเท้าขึ้นมาบนศีรษะ รอบตัวนี่แล้วถลกมันออกที่หนัง มันมาหลอกอยู่ทำไม ถลกออกด้วยการกำหนดคือการพิจารณา เอาออกเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนหนังออกเนื้อออก เอ็นติดต่อ ยึดเอาไว้ ธาตุขันธ์ส่วนต่างๆกระดูก ชิ้นต่างๆกำหนดเปื่อยพังไปแตกกระจายลงไป ดูได้เมื่อไหร่ บังคับจิตเหมือนอย่างมันออกไปเที่ยวมันไปเที่ยวที่ไหนมันก็เคยไปมาแล้วตั้งแต่วันเกิดมันมีสถานีเมื่อไหร่ แล้วหากว่าจะได้เหตุได้ผลอะไร